ลองนึกภาพตามกันนะครับ ต้นฤดูหนาวปี 1988 ในป่าที่ลึกมาก ๆ ของแคนาดา ท่ามกลางอากาศที่หนาวจัดเลย มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีออกมาจากคอมมิวนลึกลับ สภาพเธอนี่คือ ย่ำแย่มาก เลือดท่วมตัว แขนก็หักแบบผิดรูปเลย เธอก็วิ่งจนไปเจอถนน แล้วก็มีคนช่วยไว้ พอไปถึงโรงพยาบาล เธอก็เล่าให้ตำรวจฟังถึงการถูกทรมานแบบ แสนสาหัสโดยผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างตัวเป็นผู้นำ
แต่ว่านะคะสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันดูไม่เหมือนคดีทำร้ายร่างกายทั่ว ๆ ไป มันคือประโยคนึงที่เธอพูดออกมาด้วยความกลัวมากๆเลย เธอพูดว่า เขาบอกว่าเขาคือพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็ต้องการเลือดของเรา คือคำพูดนี้มันเหมือนเป็นกุญแจดอกแรกเลยค่ะ ที่ไขเข้าไปสู่เรื่องราวของลัทธิที่ชื่อว่า Ant Hill Kids แล้วก็ผู้นำที่ชื่อ Roch Thériault ชายที่ควบคุมชีวิตคนกว่า 40 คนด้วยความรุนแรง แล้วก็ความเชื่อที่มันบิดเบี้ยวไปหมดเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งยอมจำนนต่อความเชื่อที่มันโหดร้ายได้ขนาดนั้น ถึงขั้นที่ว่ายอมให้คนคนเดียวมามีอำนาจเหนือชีวิตและความตายของตัวเองได้เลย เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันจากบันทึกคดีแล้วก็ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ
เป็นคำถามที่น่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะว่าคำตอบของมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องพลังวิเศษอะไรเลย แต่มันอยู่ในกลไกทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นได้กับมนุษย์เราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวตนของ Roch Thériault ก็ก่อนเลย เขาเกิดปี 1947 ที่ควิเบก ข้อมูลบอกว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากนะ พูดจาน่าเชื่อถือแล้วที่สำคัญคือหมกมุ่นกับคัมภีร์ศาสนามาตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ความฉลาดของเขามันมาพร้อมกับความเชื่อที่อันตรายอย่างหนึ่ง คือเขาเชื่อว่าพระเจ้าส่งสัญญาณถึงเขาโดยตรง
จุดนี้เป็นจุดร่วมที่น่าสนใจแล้วก็อันตรายมาก ๆ ในผู้นำลัทธิหลาย ๆ คนเลยค่ะ การอ้างว่ามีสายตรงถึงอำนาจที่เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันคือการสร้างกรอบป้องกันตัวเองจากคำวิจารณ์จากเหตุผลทุกอย่างเลย เพราะพอเขาอ้างว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาพูดมันมาจากพระเจ้าโดยตรง ใครจะกล้าไปเถียงล่ะคะคำสั่งของเขามันก็เลยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ แตะต้องไม่ได้ไปเลย
แล้วเขาก็ใช้ความเชื่อนี้เป็นใบเบิกทางเลยนะ ในปี 1977 เขาประกาศตัวเองเลยว่าเป็นศาสดา แล้วก็รวบรวมผู้ติดตามกลุ่มแรก ก่อตั้งลัทธิที่ชื่อว่า Ant Hill Kids ซึ่งชื่อนี้มันก็มีความหมายแฝงที่น่าขนลุกอยู่เหมือนกัน เขาบอกว่าผู้ติดตามของเขาต้องเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ เหมือนมดงานที่ทำงานรับใช้ราชินีมดโดยไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีคำถามใด ๆ ทั้งสิ้น
ใช่ครับ
แล้วเป้าหมายแรก ๆ ของเขาก็ชัดเจนมากเลยนะ คือกลุ่มหญิงสาวที่อาจจะกำลังหลงทางในชีวิต คนที่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่าต้องการใครสักคนมาชี้ทางให้ เขาจะใช้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นความรัก ความอบอุ่นเนี่ย เข้าไปอบอุ้มคนพวกนี้ในช่วงแรกทำให้พวกเขารู้สึกว่า เจอที่พึ่งแล้ว แต่จริง ๆ มันคือเครื่องมือในการล้างสมองอย่างเป็นระบบเลยค่ะ
ซึ่งการควบคุมจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลย ถ้ายังมีสิ่งรบกวนจากโลกภายนอก ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลย คือการที่เขาย้าย community ทั้งหมดออกจากเมือง เข้าไปอยู่ในป่าลึกห่างไกลจากทุกอย่าง เขาบอกผู้ติดตามว่ากำลังจะไปสร้างสวรรค์บนดิน แต่ความจริงมันคือการสร้างคุกที่มองไม่เห็น ตัดขาดพวกเขาจากครอบครัว เพื่อน คือทุกอย่างที่เคยรู้จักเลย
ถูกต้องค่ะ การตัดขาดหรือ isolation เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการควบคุมจิตใจคนเลย พอเหยื่อไม่สามารถติดต่อใครได้ ไม่มีข้อมูลจากข้างนอก ไม่มีความคิดเห็นอื่นมาเปรียบเทียบ ความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่พวกเขาจะรับรู้ ก็คือความจริงที่ผู้นำสร้างขึ้นมาเท่านั้น
ผมอ่านเจอมาว่ากฎข้อแรกที่เขาตั้งขึ้น คือการทำลายสิทธิ์ในร่างกายของทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงนะ เขาอ้างว่าร่างกายของผู้หญิงทุกคนเป็นของเขาคนเดียว การมีเพศสัมพันธ์กับเขา คือการชำระจิตวิญญาณ ซึ่งมันก็เลยทำให้เด็กส่วนใหญ่ที่เกิดในคอมมูนเป็นลูกของเขาทั้งหมดเลย
โห มันเป็นวิธีทำลายตัวตนของเหยื่อที่โหดร้ายมากเลยนะ คือทำให้เขารู้สึกว่าแม้แต่ร่างกายของตัวเองก็ไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปแล้ว มันเป็นการลดทอนคุณค่าเป็นมนุษย์จนถึงขีดสุดเลยค่ะ พอร่างกายไม่ใช่ของเรา ความคิดจิตใจก็จะถูกครอบงำได้ง่ายขึ้นตามไปด้วย
พอการควบคุมร่างกายมันสมบูรณ์แล้ว มันก็ลามไปถึงการควบคุมทุกการกระทำเลยใช่ไหมครับ ผมอ่านเจอว่าแค่ทำของตกพื้น หรือพูดอะไรไม่เข้าหูเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงการถูกลงโทษอย่างรุนแรงได้เลย
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างสภาวะของความกลัวอย่างต่อเนื่องหรือ constant fear ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ จะถูกลงโทษแบบที่ไม่ได้สัดส่วนกันเลย มีตั้งแต่การแขนตีธรรมดาธรรมดาไปจนถึงการใช้ไฟเผา การถอนฟันโดยไม่ใช้ยาชา หักนิ้ว ตอกตะปู หรือบางทีก็จับไปขังไว้กลางป่าในคืนที่อากาศหนาวมากๆ
แล้วที่ผมว่ามันวิปริตที่สุดคือ บางครั้งเขาไม่ได้ลงมือเอง แต่บังคับให้สมาชิกลงโทษกันเองทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ มันมีผลทางจิตวิทยาอย่างไง
โอ้โห นี่คือ insight ที่น่ากลัวมากค่ะ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการควบคุมกลุ่มคนเนี่ย ไม่ใช่การที่ผู้นำลงโทษเหยื่อนะ แต่คือการบังคับให้เหยื่อลงโทษกันเอง เพราะมันเปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นผู้คุมของกันและกันโดยไม่รู้ตัวเลย มันทำลายความไว้วางใจ ทำลายความสัมพันธ์ทุกอย่างระหว่างเหยื่อ จนไม่มีใครกล้าไว้ใจใครอีก ทุกคนจะรู้สึกโดดเดี่ยว หวาดระแวงซึ่งกันและกัน แล้วทีนี้คนเดียวที่พวกเขาจะหันไปพึ่งได้ก็คือตัวผู้นำนั่นเองค่ะ มันคือการสร้างคุกที่นักโทษสร้างขึ้นมาขังตัวเอง
อ๋อ พอฟังแบบนี้เราเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงพังทลายจากข้างในได้ยากมาก แล้วความรุนแรงมันก็ค่อยๆ เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เขาสามารถควบคุมความเป็นความตายของผู้คนได้ มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทรมานอย่างหนักจนเสียชีวิต แต่แทนที่เขาจะยอมรับผิดนะ เขากลับโทษว่าเป็นเพราะบาปของคนอื่นในกลุ่มที่ทำให้พระเจ้าลงโทษ แถมยังบอกอีกว่าที่เธอตายก็เพราะว่าเชื่อฟังไม่พอ ถ้าเชื่อจริงพระเจ้าคงไม่ปล่อยให้ตาย
นี่คือการบิดเบือนความจริงขั้นสุดยอด หรือ gaslighting เลยค่ะ เขาโยนความผิดทั้งหมดไปให้เหยื่อ ไปให้คนรอบข้างให้ทุกคนรู้สึกผิด แล้วก็ต้องพยายามเชื่อฟังให้มากขึ้นไปอีก เพื่อที่จะรอดชีวิต มันเป็นการตอกย้ำอำนาจของเขาในฐานะผู้ชี้เป็นชี้ตาย
แล้วมันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมอ่านเจอในบันทึกคดีแล้วรู้สึกว่ามันเกินกว่าที่มนุษย์จะทำต่อกันได้จริง ๆ ครับ คือเรื่องที่เขาพยายามจะทำศัลยกรรมให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังป่วยหนัก ด้วยมีดทำครัว
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นถูกบันทึกในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของแคนาดาเลยนะ ว่าเป็นการทรมานที่โหดดิบที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในคดีลัทธิเลยทีเดียว คือเขาตัดสินใจว่าต้องผ่าตัดเอาอวัยวะส่วนหนึ่งของเธอ ออกโดยไม่มีความรู้ทางการแพทย์ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มียาสลบ เขาใช้มีดทำครัวกรีดเปิดร่างกายของเธอ แล้วก็เย็บแผลด้วยเข็มกับด้ายเย็บผ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ
ไม่ต้องเดาก็รู้เลยว่าผลลัพธ์เป็นยังไง เธอเสียชีวิตจากความเจ็บปวดแล้วก็การติดเชื้อในเวลาไม่นาน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ขณะที่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น คนอื่นๆในคอมมูนก็แค่มองดูอยู่เฉยๆ ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเลย
เพราะถึงจุดนั้นความเป็นจริงของพวกเขาถูกบิดเบือนไปหมดแล้วค่ะ พวกเขาอาจจะเชื่อจริง ๆ ว่า Rochกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรืออาจจะกลัวจนไม่กล้าขยับตัว เพราะรู้ดีว่าถ้าเข้าไปขัดขวางคนต่อไปอาจจะเป็นตัวเองก็ได้ นี่คือภาวะจำยอมที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจากการถูกทำลายความเป็นมนุษย์มาอย่างยาวนาน
และกำแพงนรกแห่งนี้ก็เริ่มมีรอยร้าวครับ ในปี 1989 ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเล่าไปตอนต้นเรื่อง เธอทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอตัดสินใจหลบหนีออกมาได้สำเร็จ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เธอต้องรอจังหวะ แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยสภาพร่างกายที่บาดเจ็บสาหัส
ต้องนึกภาพตามเลยนะคะว่าเธอต้องใช้ความกล้าหาญมหาศาลขนาดไหน ไม่ใช่แค่ความกลัวที่จะถูกจับกลับไปลงโทษนะ แต่เป็นความกลัวที่ถูกปลูกฝังมานานว่าโลกภายนอกมันเลวร้าย แล้วเธอจะไม่มีทางรอดถ้าไม่มีผู้นำ การที่เธอตัดสินใจก้าวข้ามความกลัวนั้นออกมาได้เนี่ย ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย
และคำให้การของเธอก็ทำให้ตำรวจต้องตะลึงครับ เธอเล่าทุกอย่าง ทั้งเรื่องการฝังศพคนในคอมมิวน การทำร้ายเด็กอย่างรุนแรง การจับผู้หญิงขังกรง หรือแม้กระทั่งการที่รอชเคยใช้มีดตัดอวัยวะของผู้ชายที่ไม่เชื่อฟัง ตอนแรกตำรวจบางคนยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อด้วยซ้ำ เพราะเรื่องมันดูเหลือเชื่อเกินไป
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่เจ้าหน้าที่จะมีความกังขาในตอนแรก แต่พอมีคำให้การที่ชัดเจน พวกเขาก็ต้องเข้าตรวจสอบ
ใช่ครับพอตำรวจบุกเข้าไปในพื้นที่ สิ่งที่พวกเขาพบมันยืนยันทุกคำพูดของเธอเลย ร่างกายของผู้คนเต็มไปด้วยร่องรอยการถูกทรมาน ทั้งแผลเป็นเก่า แผลเป็นใหม่ เด็กหลายคนมีภาวะขาดสารอาหาร มีบาดแผลเรื้อรัง พวกเขาเจอบันทึกพิธีกรรมแปลกๆที่รอชเขียนขึ้นเอง มีการค้นพบชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ แล้วที่ชัดที่สุดเลยคือหลุมฝังศพหลายแห่งที่ซ่อนอยู่รอบๆคอมมิวน
หลักฐานทางกายภาพพวกนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในคดีแบบนี้ เพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การควบคุมทางจิตใจนะ แต่มันคือการทำร้ายร่างกายอย่างเป็นระบบ แล้วก็โหดเหี้ยมมาเป็นเวลานาน ซึ่งก็นำไปสู่การจับกุมตัวรอชเทเวลได้ในที่สุด
สุดท้ายเขาก็ถูกตั้งข้อหามากมายเลยครับ ทั้งฆาตกรรม ทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เรื่องราวของเขาก็จบลงในปี 2011 เมื่อเขาถูกนักโทษคนอื่นฆ่าตายในเรือนจำ ถือเป็นการปิดฉากชีวิตของศาสดาจอมปลอมคนนี้ไป
ถึงแม้ตัวเขาจะตายไปแล้ว แต่เรื่องราวที่เขาสร้างขึ้น มันยังทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมยังติดใจอยู่เหมือนกัน คำถามแรกเลยนะ สรุปแล้วโรชเทริโอเชื่อจริง ๆ หรือเปล่าว่าตัวเขาคือศาสดา หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องโกคือเขาสร้างขึ้นมาอย่างแยบยลเพื่อควบคุมคน แล้วก็สนองความต้องการของตัวเอง
นี่เป็นคำถามสำคัญในทางจิตวิทยาอาชญากรรมเลยค่ะ มันมีความเป็นไปได้สองทางหลักๆ ทางแรกคือเขาเป็นนักต้มตุ๋นหรือ con artist ที่ฉลาดแล้วก็เลือดเย็น เขารู้ตัวดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ใช้ความเชื่อเป็นแค่เครื่องมือในการหลอกลวง ซึ่งก็น่ากลัวมาก แต่อีกทางหนึ่งที่อาจจะน่ากลัวกว่า คือเขาอาจจะมีอาการหลงผิด หรือ delusional ที่ตัวเขาเองก็เชื่อในสิ่งที่สร้างขึ้นมาจริง ๆ
ทำไมการที่เขาเชื่อเองถึงน่ากลัวกว่าล่ะครับ
เพราะถ้าเขาเชื่อจริง ๆ ว่าเขาคือพระเจ้าหรือผู้ส่งสารจากพระเจ้า นั่นหมายความว่าเขาจะทำทุกอย่าง โดยปราศจากความรู้สึกผิดใด ๆ ทั้งสิ้นเลย ทุกการกระทำที่โหดร้ายในสายตาเรา จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องและจำเป็นในโลกของเขา และคนแบบนี้จะไม่วันหยุด ไม่วันลังเล ซึ่งทำให้เขายิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีก
ฟังดูแล้วเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะ แล้วก็ยังมีอีกคำถามที่ยังคาใจ คือมีศพกี่ศพที่ไม่เคยถูกพบ ในสำนวนคดีเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่แน่ชัดว่ามีเหยื่อถูกฝังอยู่รอบคอมมูนอีกกี่คน มันเป็นไปได้ว่าความโหดร้ายที่เราได้รับรู้อาจจะเป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องทั้งหมด
ซึ่งน่าเศร้าที่อาจจะเป็นความจริงที่เราไม่มีวันได้รู้เลยค่ะ
และคำถามที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด ที่หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันคือทำไม ทำไมผู้หญิงและคนอื่นๆจำนวนมากถึงไม่หนี ต่อให้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แต่คนเราน่าจะยังมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดอยู่ใช่ไหมครับ ทำไมสัญชาตญาณนั้นมันถึงไม่ทำงาน มันหายไปไหนในสถานการณ์แบบนี้
แค่ปัจจัยเดียว แต่เป็นพายุที่สมบูรณ์แบบของเทคนิคการควบคุมทางจิตเลย อย่างที่เล่าไปตอนต้นว่ามันเริ่มจากความโดดเดี่ยว คือการตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงพอโดดเดี่ยวแล้วก็ตามมาด้วยความกลัวที่ถูกปลูกฝังอยู่ตลอดเวลา กลัวการลงโทษที่โหดร้ายเกินจินตนาการ จากนั้นก็คือการล้างสมองซ้ำๆทุกวัน ผ่านคำสอน ผ่านพิธีกรรม จนความเชื่อของลัทธิกลายเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขา และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การทำลายความมั่นใจในตัวเองจนหมดสิ้น
หมายความว่ายังไงครับ การทำลายความมั่นใจ
ล้อยจะตอกย้ำอยู่เสมอค่ะว่า พวกเขาไร้ค่า โง่เขลา สกปรก แล้วก็จะไม่มีทางมีชีวิตรอดได้ในโลกภายนอก ถ้าไม่มีเขาคอยชี้นำ เมื่อถูกกระทำซ้ำๆเป็นเวลานาน คนเราจะเริ่มเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ พวกเขาจะสูญเสียความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง จนรู้สึกว่าการอยู่ในนรกที่คุ้นเคยยังดีกว่าการออกไปเผชิญโลกภายนอกที่ไม่รู้จักและน่ากลัว มันคือสภาวะที่เรียกว่า learned helplessness หรือการเรียนรู้ที่จะสิ้นหวัง จนไม่คิดจะดิ้นรนอีกต่อไป
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่ากลัวจริง ๆ มันไม่ใช่คุกที่สร้างจากลูกกรงเหล็ก แต่เป็นคุกที่สร้างขึ้นในใจของคน สรุปแล้วเรื่องราวของ Ant Hill Kids เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่าศรัทธาที่ผิดทาง มันอันตราย แล้วก็สามารถฆ่าคนได้มากกว่าอาวุธจริงๆซะอีก
ใช่เลยค่ะ และเครื่องมือที่ Roch Thériault ใช้ มันไม่ใช่เวทมนต์หรือพลังอำนาจลึกลับอะไรเลยนะ มันคือสิ่งที่ธรรมดาและอยู่รอบตัวเราอย่างน่ากลัว นั่นคือความหวังของคนที่กำลังหลงทาง ความรักจอมปลอมที่หยิบยื่นให้ในตอนแรก ความกลัวที่ค่อยๆ กัดกินจิตใจ และความโดดเดี่ยวที่ทำให้เราอ่อนแอ เขาสามารถใช้สิ่งพื้นฐานพวกนี้ผูกมัดคนทั้งกลุ่มไว้กับความเชื่อที่ไร้เหตุผล จนพวกเขายอมสละทุกอย่าง แม้กระทั่งยอมรับการถูกทรมานจนตาย
มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่โลกต้องจดจำไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกย่องผู้นำคนใดคนหนึ่ง ให้ขึ้นไปอยู่เหนือความจริงและความเป็นเหตุเป็นผล เขาคนนั้นสามารถนำพาผู้คนไปสู่หายนะได้ง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันดูนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ความคิดความเชื่อที่หลากหลาย มันมีเส้นแบ่งบางๆ อยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างความศรัทธาที่เป็นพลังบวก กับการยอมจำนนอย่างมืดบอดที่ทำลายตัวตน แล้วเราจะรู้ตัวได้อย่างไร เมื่อเรากำลังจะเผลอก้าวข้ามเส้นแบ่งนั้นไป